頭に立つ。民の従僕となる。
あれは黒潮。効かない。
彼らを迎え入れ。ああ、ラグーナに真の平和をもたらそう。
どれほど深く他人を信頼して出会いを望みながら
สุดท้ายแม้ว่าเธอจะเชื่อด้วยหัวใจทั้งหมด
辛抱強く十字路で待っていたとしても。
แม้ว่าเธอจะรออย่างอดทน อยู่ที่แยก นั้นก็ตาม แป๊บนึงนะ
その人はとっくにかつて交わした約束
คนที่เธอรอก็อาจจะลืมเธอไปนานแล้ว
を忘れているかもしれない。
ลืมคำสัญญาที่เคยให้ไว้ ก็ชี้มาที่ตัวเรานะ แต่ว่าตัวเราเคยไปสัญญากับเขาไว้อะอืม
私は身をもって経験している。
ว่าจะกลับมาหาเขาแต่ว่า ฉันรอมาเนิ่นนาน นานเหลือเกิน
だからもう待てない。
ฉันจะไม่รออีกต่อไปแล้ว
私はすべての思い出を糸で紡ぎ、彼らの天国を織りなす。
สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเผชิญ หน้าก็ไม่อาจลืมเลือนระหว่างพวกเราได้ ก็คือ เลือกหนทางนี้
あんたもハマりすぎた。
เธอมาไกลเกินไปแล้วนะ
そんな言葉があなたの口から聞けるなんて面白い冗談ね。
เธอนี่พูดเก่งจริงๆเลยนะ
長い人生だけじゃない。無限の可能性まで投げ打ってやり直しを決め、
เธอน่ะมีชีวิตยืนยาวแล้วก็มีความเป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด
記憶さえ犠牲にしながらも
แล้วก็เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ได้
この道を選んだのはあなたでしょう。
แม้จะต้องเลือกแลกด้วยความทรงจำทั้งหมดอีกกี่ครั้งก็ตามเหรอ
人生を反映している絆と感情は、人の短くも脆い一生の中で
ความผูกพันที่ไม่อาจทดแทนกันได้
最も輝かしい光でもあり、
อารมณ์ที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ คือแสงสว่างที่สุด
一番の宝物でもあるわ。
และสมบัติล้ำค่า ที่สุดในชีวิตอันเปราะบางของพวกเรา
どれほど冷酷な心境、どれほど狂った状況、
ความบ้าคลั่งความโหดร้าย
どれほど困難な目標があれば、
เป้าหมายเป็นไปไม่ได้
すべてを忘れることができるの。
และเป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้ในบางที่ เอ่อแล้วก็เป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้ใดบ้างล่ะที่จะผลักดันให้เธอเนี่ยทิ้งสิ่งเหล่านั้นไป
あなたこそ深みにはまっているわ。
เธอน่ะก้าวไปไกลกว่าที่ฉันจะทำได้แล้ว
もしかしたら私以上の執念ね。無限に続く時間の中で
บางทีเธออาจจะเชื่อมากกว่าฉันก็ได้
完全な永遠を作ることで
มีแค่กาลเวลาเท่านั้น กาลเวลาอันไร้ขอบเขตเท่านั้นแหละ
世界を新たにするという執念。
ที่จะมีความสมบูรณ์แบบอันแท้จริงและนิรันดร์ที่เกิดขึ้น
狂気に満ちた二本の分かれ道。
เมื่อใดที่โลกนี้ เกิดขึ้นมาใหม่
もちろんだからといって
การเดินคนละทางแต่สุดท้ายเราต่างก็ถูกขับเคลื่อนด้วยความบ้าคลั่งเดียวกัน
あなたが嘆く必要はないわ。
แล้วทำไมต้องเถียงว่าใครเนี่ยล้มลงไปมากกว่ากันล่ะ
ただ忘れてしまっているだけだもの。
ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือเธอน่ะลืมมันไปหมดแล้วยังไงล่ะ
あんたは人の命の価値を理解していない。
เธอน่ะไม่เคยเข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์เลยเหรอ
あなたこそ死の概念にとらわれて今も彫刻には至っていないでしょ。
เธอก็ไม่ได้ก้าวข้ามขอบเขต ความตายได้ ที่วางไว้บนจิตวิญญาณของมนุษย์ ดูเหมือนจะมาถึงจุดสิ้นสุดของพวกเราแล้วสินะ <laughs>
これが私たちの終章ね。
อ่าใช่นี่แหละคือตอนจบของพวกเรา คือมันยังไงมันก็ ใช้คำว่าอะไรดีอะ คือเขาก็เลือกของเขาแล้วอะ คือคือฉากเนี้ยเอาจริงๆไหมคือจะว่าตัวเอก จะบอกว่าตัวเอกอันนี้ก็ คือจริงๆอ่ะผม ฉากเนี้ยเว้ยผม ไม่รู้อะ แต่ว่า ถามว่าใครผิด มันก็
なさい。
ขอโทษนะ คือจริงๆอ่ะ
ただいま。
กลับมาแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าตายจริงหรือเปล่าแต่ว่า ไม่รู้ว่าผมผมไม่โทษตัวเอกหรอกนะเว้ยผมเข้าใจที่ตัวเอกทำแล้วก็ เข้าใจที่น้องทำด้วยอ่ะ ต่างคนต่างก็มีเหตุผลของตัวเองอ่ะ
フェンリコが言っていた天国とは一体何だろう。
เฟลิโก้พูดถึงสวรรค์หมายความว่ายังไงกันนะ สงสวรรค์นะ
リナシータの魂を救う。
อันนี้อาจจะไม่ได้อัดทั้งหมดนะอันนี้มาอัดท้ายๆเพราะว่าผมลืมกดอัด
もしかすると彼は異変の原因を暗示していた。
ในช่วงแรกนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆแล้วก็ช่วยลีนาซิต้า เขา วาดภาพถึงต้นตอของความผิดปกติในลีนาซิต้าหรือเปล่านะ
聞こえた。彼らのささやきが。
ฉันได้ยินคำสาปไม่ดังแต่ว่าลึก
私は
ฉันสมควรที่จะได้รับมัน
受け入れなければならないのだ。
เป็นไงล่ะเฟลิโก มาแรกๆก็ดีเอ้ยมาแรกๆก็ชั่วๆนะเนี่ยมันต้องโดนก่อนนะมันถึงจะกลับตัวกลับใจได้อะ
零式は間もなく人々をすべ、リナシータ全体を
ในไม่ช้า
黒い波の下に沈める力を得るだろう。
มันจะรวบรวมพลังมากพอที่จะต้อนผู้คนและจม ลีนาซิต้าลงไปสู่ Dark Tide ได้ เฟลิโก
宝石は最も大事な部分ではなかった。
ไอ้เหี้ยนั่นไหนเหี้ยสุดแล้วจริงๆใครชอบก็ชอบแต่กูไม่ชอบคนหนึ่งอ่ะ
偽りのパレードパラダイスは
แม่งเหี้ยจริงๆอ่ะต่อให้เราใครจะรอเปิดผมก็ไม่ชอบที่หน้ามันอยู่ดีอ่ะ
長い平和を作り上げ、真の災いの源を覆い隠す。
อัญมณีไม่ใช่หัวใจที่แท้จริงของปัญหา สวรรค์แห่งการเดินทางจอมปลอมน่ะได้สร้างภาพลวงตาและความสงบสุขชั่วนิรันดร์ปกปิดต้นตอที่แท้จริงของหายนะเอาไว้ยังไงล่ะ คุณจะทำยังไงต่อ
私はここに残り、この身で
ฉันอยู่
黒潮の広がりを封じよう。
ฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อหยุดยั้งการแพร่กระจายของกระแสน้ำแห่งความมืด
今の私にははっきりとそれを感じることができる。
ตอนนี้ฉันสัมผัสได้อย่างชัดเจนเลยว่าความผันผวนจากสวรรค์ไม่ได้อยู่ใน
ラグーナの天国は動いていないが、遠くのセブンヒルズは。
ลากูน่าแต่ว่ามันอยู่ที่เซติมอสยังไงนะ
私の力はあそこまで届かない。
ฉันเนี่ยไปได้ไม่ไกลขนาดนั้นหรอก
あなたが自ら向かって
ฉันต้องพึ่งพาเธอ
解決しなければならないのだ。
ให้ไปค้นหาแล้วก็แก้ไขวิกฤตที่นั่น มีเพียง
それが信仰をとうに失った人たちの居場所を守る
มีเพียง อ่ามีเพียงอ่าเหตุผลก็คือก็คือแค่มีแค่อ่าอะไรนะ
唯一の方法。
มีแค่วิธีนั้นเท่านั้นที่ผู้ที่จะละทิ้งศรัทธาจะสามารถรักษาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองไว้ได้ ผม เยี่ยบทนี้โคตรเศร้าเลยจริงๆผมอยากอ่านตั้งแต่แรกนะแต่ ผมลืมกดอัดขอโทษด้วยนะฮะ
疲れた。
เออเหนื่อยจัง แกเดินออกว่าแกนี่เหมือนไพมอนชะมัดเลยอะพี่
さっき急に現れたあの扉、マジでムカついたぞ。
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าประตูน่าจะส่งฉันไปห้องแลบที่ไกลแสนไกล
我すっげえ遠い実験室に飛ばしやがった。なんとか戻ってこられたけど。
ในที่สุดฉันก็กลับมาหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเหรอเราชนะไหม
それでどうなったんだ？うまくいったのか？
พวกนั้นหนีรอดไปได้นะแล้วก็อัญมณีอัญมณีไปด้วย
えー、じゃあどうする？
หา แล้วเราจะทำยังไงกันล่ะ
って追いかけるしかないよな。
ตามหาพวกเขาให้เจอเหรอ ตอนนี้ยังยังไม่ใช่เวลา มีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าต้องทำ
なんだ？
เรื่องอะไรอ่ะ
宝石を探す前にリナシータの異変の大元を突き止めよう。
เราต้องตามหาอัญมณีเพื่อหาแหล่งที่มาของความผิดปกติในลีนาซิต้าเนี่ย
パレード・パラダイス。有力な手がかりがおそらくそこにある。
ตอนนี้เรามีผู้นำที่ดีกว่า จอห์นนี่ลิงจอห์นนี่ลิงพาราไดซ์ละสวงสวรรค์จอห์นนี่ลิง
フラクトシデスが宝石を奪った理由も
เออ
これと関係しているはず。
แล้วไอ้นี่ตายใครจะมาเป็นผู้นำแทนอ่ะ มันอาจจะอธิบายได้ว่าทำไมเอ่อฟินไซดัส แฟนไซดัสถึงได้เอาอัญมณีไปไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้หน้าแดงอ่ะ แล้วพวกเขาก็ต้องการอะไรแล้วพวกเขาต้องการอะไรกันแน่
直接セブンヒルズへ行って解決策を探すしかない。
พวกเราน่ะมุ่งหน้าไปที่เซติมอสเพื่อหาความจริงกัน
もしかしたらあの総督と話をすることになるけど。
บางทีถึงเวลาที่เราควรคุยกับ เอ โฟร์ แล้วล่ะ
ああ、そうか。わかった。
อ๋อเหรออืม
それで
ถ้างั้น
今すぐ行くのか？
เราจะกลับกันเลยไหม เอ่อ ยังต้องแก้ไขเรื่องราวต่างๆที่นี่อยู่ยังกลับไม่ได้ตอนนี้
Armmy มันตายใน Wuthering อะไรอะ เฮ้ยเฮียมึงหลับหลับคาคอมปะนี่
ครั้งหนึ่งเคยฝันว่าเราเป็นที่รักของกันและกัน
อะ
ฉันตื่นขึ้นมาแล้วเจอกับเจอกับเอ่อเราพบว่าเราเป็นคนแปลกหน้ากัน
ฮะ เฮียอะไรเนี่ย Armmy
ใครพูดที่อะไรบอกวะ
กูนี่แหละไอ้เหี้ย
แป๊บนึง
ได้ยินไหมเนี่ย
เอ่อมีอะไร
เปล่า เอาไปดูดิเห็นอยู่นานละ Wuthering อ่ะ
เดี๋ยว อ๋อโอเค
เฮ้ย อะไรวะ มันหมุนอะ Armmy มันหมุน
เออหมุนก็ไม่ต้องดู
เอามาละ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 มันมันโหลดอยู่ อันนี้คือโลเวอร์ตายแล้วใช่ไหม เห็นมันอยู่เนี่ย
ใช่โรเวอร์ตายแล้วไอ้สัตว์ไม่ไม่ต้องเล่นเกมนี้เลิกเล่น
เฮ้ยเราก็เหลือผู้ชายอะโลเวอร์ตายแล้วก็ยังเหลือผู้ชาย สับไปผู้หญิงตายก็ยังมีผู้ชายอะ เว้ย คานิกิไม่ได้ไอ้เหี้ย พระปิตาด้วยดอก
คานิกิเวอร์ชันผู้หญิง
ใช่เดี๋ยวถ้ามึงเปลี่ยนอ่ะเนี่ยเป็นดอกได้เลย เฮ้ยแต่ว่าไอ้ไอ้ดอกของคานิกิมันคล้ายๆดอกฮีกังวะ ไอ้ดอกไม้อ่ะ
ต้องไปดูไม่แน่ใจเหมือนกัน
แค่เป็นมันแค่เป็นสีแดงอ่ะ
โอ้จบแล้ว
สวย